ยอดขายรถ EV ประเทศไทยเนี่ยทำไมขายดีอย่างนี้ขึ้นตั้ง700กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหนี้เสียต่อไปจะอยู่ในกลุ่มไหนทราบไหมครับหนี้เสียรถไฟฟ้ารถ EV นะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดยสถานีบริการน้ำมัน PT ยอดขายรถ EV ประเทศไทยเนี่ยทำไมขายดีอย่างนี้ขึ้นตั้ง700กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหนี้เสียต่อไปจะอยู่ในกลุ่มไหนทราบไหมครับหนี้เสียรถไฟฟ้ารถ EV นะฮะ พอเราบอกว่าเรื่องของหนี้เสียเนี่ยตลอดทั้งปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราก็ฟังแต่คำว่าเรื่องของหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้เสียหนี้บัตรเครดิตนะฮะแล้วมันก็ตีคู่กันมาตลอดจนกระทั่งในที่สุดเราก็พบว่าสถานการณ์เกี่ยวกับภาวะหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้รัฐบาลแล้วก็หนี้เอกชนหรือว่าหนี้ครัวเรือนขณะนี้เนี่ยนะครับมันตีคู่เหมือนกับม้าแข่งที่อยู่ในสนามกันเลยนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นหนี้ครัวเรือนของเราตอนนี้ก็ประมาณ 90.6% ของ GDP กลมๆไปเลย 91% นะครับขณะที่หนี้ครัวเรือนอันนั้นคือ 90% ต่อ GDP ส่วนหนี้เอกชนบ้านเราเป็นไงฮะ 80% นี่ก็เลือกตัวเลขกลมๆของ GDP เข้าไปเพราะฉะนั้นก็เห็นชัดเจนเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่อยู่ในครอบครัวอ่ะมีหนี้เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเอกชนอันนี้ก็มีหนี้เยอะแยะกู้มาเพื่อลงทุนโดยเฉพาะผ่านเรื่องของการออกตราสารที่เรียกว่าหุ้นกู้นะครับแต่ที่นี้พอพูดถึงว่าหนี้เสียเนี่ยตอนนี้มันมีหนี้เสียหลายอย่างเกิดขึ้นทั้งหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดหนี้บ้านซึ่งก็สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นหนี้เสียโดยเฉพาะบ้านราคาต่ำกว่า3ล้านเครดิตบูโรก็บอกว่าอันนี้ก็ต้องระวังและล่าสุดเนี่ยนะครับเครดิตบูโรก็บอกอีกแล้วว่าหนี้ต่อไปที่จะเป็นหนี้เสียและน่าจับตามองมากที่สุดก็คือหนี้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่าหนี้รถ EV ในประเทศไทยนะครับโอ้โหทำไมล่ะครับถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลถูกไหมฮะดูสิครับว่ายอดขายของรถ EV หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยนี่นะครับดีวันดีคืนนะฮะเดี๋ยวมีตัวเลขเขาสรุปกันแล้ว10 เดือนแรกเป็นยังไงจากค่ายโตโยต้าแต่ว่าเรามาดูจากตัวเลขของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์คุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์แกบอกงี้ครับว่าตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเราจะเรียกติดปากสั้นๆว่า EV จริงๆการเรียกที่ถูกต้องต้องเรียกว่า BEV ย่อมาจาก Battery Vehicle นะครับเราถึงจะเข้าใจว่ามันคือรถไฟฟ้า 100% นะครับอ่ะท่านจะเรียกแบบไหนก็ได้เป็นว่าเข้าใจกันคือ EV หรือว่า BEV นะฮะปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราหรือว่ารถ BEV เนี่ยเติบโตกันอย่างคึกคักจนกระทั่งในเดือนตุลาคมเอาจดทะเบียนนะฮะอย่าเอายอดจองนะฮะเพราะจองไปรถก็ต้องรอมาแต่เอาบัตรจดทะเบียนซะว่ารถมาถึงมือคุณแล้วแล้วคุณก็ไปจดที่กรมขนส่งทางบกเนี่ยนะครับปรากฏว่าในเดือนตุลาคมมียอดจดทะเบียนของรถ EV เนี่ย 7,628 คัน และจาก 7,628 คันเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตุลาคมในปี 65 เหลือเชื่อฮะยอดจดทะเบียนเพิ่มขึ้น 527% เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคม 10 เดือนแรกเท่ากับว่ายอดจด ทะเบียนรถไฟฟ้า BEV ในประเทศไทยสะสมทั้งหมด 17,628 คัน เทียบกับ 10 เดือนในปี 2565 โต 717% เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อจริงๆนะฮะแล้วผมเคยถามท่านผู้ชมในคลิปของเราอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับว่าตกลงจะซื้อหรือไม่ซื้อกันเนี่ย <laughs> รถไฟฟ้ากันเนี่ยนะฮะถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่า หนี้เสียต่อไปจะเป็นหนี้รถ EV เชื่อหรือไม่เชื่อส่งครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าต่อไปเนี่ยหนี้เสียนะครับในการจัดประเภทสินทรัพย์หนี้เสียต่อไปเนี่ยนะฮะจะกลายเป็นหนี้รถ EV ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อพูดง่ายๆครับจะเป็นหนี้รถ EV เนี่ยกลายเป็นหนี้เสียท่านผู้ชมคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับทีนี้พอเราดูจากยอดขายทั้งหมดเนี่ยนะครับทางด้านของคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดที่เราเรียกว่าเครดิตบูโรเนี่ยนะครับแกก็พูดถึงสถานการณ์ของคำว่าหนี้เสียหรือว่า NPL พูดง่ายๆครับคือเกิน 90 วัน 3 เดือนคุณไม่จ่ายเนี่ยนะฮะก็ถือว่าถูกเข้าชั้นเป็นหนี้เสียเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันพอกรณีตรงนี้เนี่ยทางด้านคุณสุรพล โอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขากำลังประเมินอย่างใกล้ชิดว่าอยู่ในหนี้กลุ่มไหนที่มีความเปราะบางสุ่มเสี่ยงจะเข้าโซนหนี้เสียนะครับปรากฏว่าปัญหาหนี้เสียที่จะเกิดในอนาคตคือกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เรียกว่ารถ EV นะครับงั้นถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อครับหนี้เสียกลุ่มต่อไปจะอยู่ในรถ EV เชื่อหรือไม่เชื่อ คำว่าหนี้เสียคือหมายความว่าคุณไม่สามารถผ่อนงวดเนี่ยนะครับได้3ล่าช้ากว่า 3 เดือนอยู่ 90 วันไม่จ่ายนะครับท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าต่อไปหนี้เสียในกลุ่มต่อไปจะเป็นรถ EV และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะคุณสมพลบอกว่าปัญหาหนี้เสียในอนาคตคือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือรถ EV แบรนด์จีน บอกแบรนด์มาด้วยนะครับท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อฮะว่าต่อไปหนี้เสียจะอยู่ในรถไฟฟ้าแบรนด์จีนนะครับแบรนด์ไหนก็แล้วแต่แต่บอกว่ามันเป็นรถแบรนด์จีนเพราะฉะนั้นเชื่อหรือไม่เชื่อส่งมานะครับ พอคุณสุรพลพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องมีเหตุและผลในการบอกเอามองออกบอกมามองหรือว่าเตือนกันอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ทุกวันเนี่ยนะฮะหนึ่งไอ้เจ้ายอดรถของการขาย BEV เนี่ยมันยิ่งกว่าก้าวกระโดดก็อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่เห็นไหมตุลาคมปีนี้ยอดจดทะเบียนขึ้น 527% เมื่อเทียบกับตุลาคมปีที่แล้วรวมเบ็ดเสร็จ 10 เดือนปีนี้จดทะเบียนของ EV ป้ายแดงทั่วไทยขึ้น 717% เมื่อเทียบกับ 10 เดือนในปีที่แล้วนี่แหละครับยิ่งกว่าก้าวกระโดด 2 ตอนนี้ค่าย EV ของทุกค่ายนะสังเกตดีๆโดยเฉพาะค่ายจากเอเชียนะฮะเข้ามาพร้อมกับบริการปล่อย leasing สินเชื่อให้เช่า มาแบบนี้กันละนะฮะคือถ้าหากว่าใครซื้อรถยนต์มาตลอดเวลาก็จะทราบอย่างเช่นถ้าค่ายญี่ปุ่นเช่นโตโยต้าก็มีโตโยต้า leasing ใช่ไหมฮอนด้าก็มี Honda leasing ถูกไหมครับไปมาสุดท้ายเนี่ยครับค่ายจีนก็คงหนีไม่พ้นสูตรนี้คือต้องตั้งบริษัทในเครือที่ปล่อยเงินเช่าซื้อรถยนต์ที่เรียกว่า leasing ของค่าย BEV จีนนะครับ นี่คือปัจจัยที่ 2 ว่าการทำตลาดเชิงรุกแบบรุนแรงมากของแต่ละค่ายเพื่อรักษาส่วนแบ่ง จริงๆ ตอนนี้เราทราบกันดีครับในบ้านเราเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งตอนนี้ก็คือค่าย BYD แหละและตามต่อมาด้วยอาจจะเป็น Great Wall Motor แล้วก็ตอนนี้มีอีก 3-4 ค่ายที่ประกาศชัดเจนและเตรียมเปิดตัวในงาน Motor Expo ซะด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นฉางอันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Zeekr อะไรก็แล้วแต่ลงไปนะครับทีนี้ปัจจัยตัวที่3เนี่ยนะครับก็คือกรณีที่พอเวลารถไฟฟ้าหรือว่ารถ BEV หรือว่ารถ EV แล้วแต่จะเรียกเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าชนแรงชนมากหรือมีตกคลอง เวลาซ่อม เวลาเคลมประกัน เวลารออะไร แล้วตีมูลค่าเทียบกับทุนประกัน หายหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เกิดขึ้นในหลายกรณีเช่นเดียวกันนะฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีตอนนี้ที่ทุกคนเวลาบอกว่าชนนิดชนหน่อยอะไรรอกันนานเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นจาก 3 ปัจจัยทั้งหมดตอนนี้นี่นะครับก็เลยทำให้สถาบันการเงินที่อยู่ในระบบ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เช่าซื้อ ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริษัทค่ายรถยนต์ค่ายใดค่ายหนึ่งพูดง่ายๆบริษัทไม่ใช่บริษัทในเครือเนี่ยนะฮะเขาก็มีความกังวล เพราะว่าการที่เขาปล่อยเช่าซื้อให้กับรถ BEV มีความเสี่ยงสูงมากนะครับไม่ว่ากรณีจะเป็นเรื่องของการเกิดชนหรือว่าแบตเตอรี่จะต้องเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับจากทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เลยมีความเสี่ยงต่อการจะปล่อยกู้ให้กับบรรดารถ BEV อยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นส่วนหนึ่งทางด้านของบริษัท leasing ในประเทศไทยตอนนี้เขาก็มีภาระเหมือนกันคืออะไรครับตามยึดรถแล้วโดยรถอะไรฮะรถแบบเครื่องสันดาปเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่รถ BEV เนี่ยนะครับนั้นสิ่งที่ตอนนี้นี่นะครับเครดิตบูโรออกมาเตือนก็ดูการจะเป็นเรื่องที่ฮือฮาในวงการของรถยนต์บ้านเราเพราะว่าตอนนี้นะฮะเกินตั้งไข่เรียบร้อยสำหรับเรื่องพวกรถ BEV ต่างๆนะครับโอ้โหจดทะเบียนนะฮะ700 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับประเทศไทย เดือนเดียวนี่500 กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้ว ถึงถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับหนี้เสียต่อไปจะอยู่ในกลุ่มของรถ EV แบรนด์จีน ตามที่ผู้จัดการของเครดิตบูโรนะครับได้พูดกันเอาไว้เชื่อหรือไม่เชื่อส่งครับ ใครเชื่อหรือไม่เชื่อครับ ว่าตกลงเนี่ยหนี้เสียต่อไปจะอยู่ในรถ EV แบรนด์จีนนะครับหรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบรนด์จีนนะครับถ้าหากว่าคิดว่าเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อครับถ้าไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อแล้วก็ส่งมากันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ